พอดีมีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ มีวิธีให้มีไอคอนหน้า Windows ไหมครับ โหลดเกมจาก Microsoft Store แล้วไม่มีไอคอนเลยนะครับผม เวลาเล่นจะต้องหาเอานะครับอ่าตอนแรกผมก็ติดปัญหานี้เหมือนกันนะครับ ก็จะเล่นแต่ละทีก็ต้องกดเอาหรือว่าต้อง search หาเอานะครับ ถึงจะเจอนะครับผมบางทีต้องเลื่อนมาเวลาจะใช้งานเนี่ย ต้องจิ้มหาตัวโปรแกรมนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ เราไม่สามารถแบบ shortcut ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ไม่สามารถคลิกขวากด More แล้วก็ไม่มีอ่า shortcut to desktop เลยนะครับผม วิธีการก็ง่ายมากนะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยครับรู้มากออนไลน์สวัสดีครับอ่าคลิปจริงๆสั้นมากนะครับ แต่ทำให้ดูยาวไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะสั้นจนเกินไปนะครับอ่าขั้นตอนนะครับก็ง่ายมากครับ อย่างเมื่อกี้ผมจะ shortcut โปรแกรมอ่า Format Factory นะครับ เป็นโหลดมาจาก Microsoft Store นะครับ อันนี้คือ Microsoft Store นะครับโหลดมาจาก Microsoft Store นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนหาโปรแกรมก่อน อันนี้โปรแกรม Format Factory นะครับ คลิกขวาไม่มีนะครับ กด More ไม่ได้นะครับ ได้แต่ Pin to Taskbar นะครับ มันก็จะเด้งมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าวิธีการที่จะไปไว้หน้าจอนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ให้คลิกซ้ายค้างไว้ครับ ดึงมาเลยครับ นี่ครับ เท่านี้เลยครับเพื่อนๆ แค่นี้จริงๆครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับ